ที่มาของเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจ เช่นอย่างกรณีของคำว่า เขาเรียกว่าคนมีบุญ แต่ไม่มีวาสนา คือเคสนี้นี่ เมื่อวานก่อนเขาเรียกว่าเมื่อเสาร์ก่อนนี้เนี่ย เราพูด แต่ว่ายังไม่จบ หรือว่า เนื้อหาสาระเนี่ยยังไม่ละเอียดพอ ก็เลยจะขอมา บรรยาย ในวันนี้ต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สำหรับผู้ที่ มีบุญ แต่ไม่มีวาสนา คนจำนวนมากเวลาเข้าวัดแล้วเนี่ย มักจะมีปัญหา อยู่อย่างเดียวก็คือ ถูกกีดกั้น ไม่ให้ประสบความสำเร็จ ในอาชีพในหน้าที่การงาน หรือแม้แต่กระทั่ง จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่จะเกื้อหนุนให้ครอบครัวอยู่ได้นี้ มันก็จะไปกีดกั้น ไม่ให้ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ ทั้งที่หัวข้อ ก็ได้กล่าวเอาไว้แล้วว่า มีบุญ เพียงแต่แค่ว่า คำสุดท้ายนั้นไม่มีวาสนา แต่ทำไมถึงมีอิทธิพล เหนือจิตใจ หรือว่าเหนือ อาชีพหน้าที่การงานเนี่ยมากที่สุด ทีนี้เราจะต้องมาทำความแยกแยะ เกี่ยวกับคำสองคำนี้ ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร บุคคลประเภทที่หนึ่งเนี่ย มันจะต้องอาศัย คำว่าความเข้าใจ และก็ที่ไปที่มาของคำว่าองค์ธรรม ซึ่งเกิดขึ้นกับจิตใจเนี่ย ให้อย่างท่องแท้ก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีบุญแต่ไม่มีวาสนา ทำไม บุญกุศลที่สร้างไว้กับวัดกับวากับครูบาอาจารย์เนี่ยบางท่านบางวัดเนี่ย จึงไม่สามารถพอที่จะขยับขยาย ต่อยอดต่อบุญวาสนาเนี่ย ให้เจริญรุ่งเรือง หรือมั่งมีสีสุขได้ มันไปปิดกั้นอย่างไร ผู้รู้ท่านได้อธิบายเอาไว้อย่างนี้ว่า คำว่าบุญ นั่นก็คือสิ่งที่มันสะสม จากศีลจากสมาธิจากภาวนาเนี่ย มาหลายภพหลายชาติแล้ว ไม่ว่าจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏใดอ่ะ จิต ที่มันทำหน้าที่ ในการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มักจะถูก ห่อหุ้มดูแลรักษา จากอำนาจของบุญกุศล เขาเรียกว่าจากอำนาจขององค์ธรรม ให้มีความงดงาม และก็ให้มีความขาวสะอาดอยู่ตลอดเวลา เพื่อต้องการอยากจะให้จิตใจ ของผู้ที่มีบุญเนี่ย ไม่เกิดรั่วอยู่ในเมถุนธรรม และก็ยังไป ปกปักรักษา ให้จิตนั้นเนี่ยมีขอบเขต ไม่ให้ก้าวล่วงไป ในสิ่งที่จะทำให้จิตนั้นเนี่ยมันเปื้อน หรือว่ามันมีมลทิน มันมีความโสมม ที่จะเกิดมาในภายหลัง เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า จิตของบุคคลผู้มีบุญมีบารมีมีกุศลเนี่ย คือถ้า เราไม่เข้าใจจริงๆแล้วเนี่ย เรามักจะไปต่อว่าต่อขาน และมักจะไปตำหนิติติงว่า ทำไมสร้างบุญแล้วมันถึงไม่ได้บุญ ทำไมสร้างบุญแล้วเนี่ย มันถึงไม่ต่อยอดบุญวาสนาธุรกิจอาชีพการงานนี้ให้เจริญรุ่งเรือง ทำไมมันสั้นทึกถือ เหมือนกับประหนึ่งว่า ทำแล้วเนี่ยตกน้ำหายไปเลย ไม่โผล่ขึ้นมา ให้เจ้าของทรัพย์สินเงินทองเนี่ย พอที่จะได้เชิดหน้าชูตาได้ ซึ่งคนจำนวนมาก เขาให้ความเข้าใจว่าทำแล้วต้องได้บุญ ทำแล้วต้องมีวาสนา และก็ทำแล้ว ต้องเห็นผลทันตา ซึ่งคนจำนวนมากนี้ มีความเข้าใจอย่างนั้น แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของคำว่าจิตเนี่ย ซึ่งถูกห่อหุ้มไปด้วยอำนาจของคุณธรรมเนี่ย ซึ่งเขา มีความปรารถนาดีต่อจิตนี้เป็นจำนวนมาก เพื่อต้องการอยากจะให้จิตนั้นเนี่ย หนึ่งไม่พยายามแบกภาระ ไม่พยายามไปสำคัญมั่นหมายต่อครอบครัวต่อลูกต่อหลาน และไม่สำคัญในอนาคตว่ามันจะเป็นเช่นไร ถ้าบุคคลใดในครอบครัวเนี่ย มันยังไม่ถึงซึ่งคำว่าอำนาจบุญ เท่าที่ควร จิตของบุคคลเหล่านั้นก็จะสามารถรับภาระ หน้าที่การงานและวาสนาได้ และก็เป็นเหตุที่ทำให้คนภายนอก บางครั้งก็กันแนกันแหนว่า บ้านของเธอเนี่ยทำบุญเนี่ยเอาจริงเอาจัง ก็ไม่เห็นว่ามันจะไปไหนมาไหนเลย วัดไหนก็ไปวัดไหนก็ไปแต่มันก็อยู่แค่นี้นี่แหละ ไม่เหมือนอย่างฉัน ฉันไม่ได้ห่วงบุญห่วงกุศลมาก แต่ทำไมบ้านฉันนี่จึงเจริญรุ่งเรือง คนที่ถือบุญกุศลเนี่ย มาหลายภพหลายชาตินี้เนี่ย จะถูกตอกหน้า และก็พบแต่กรรมพบแต่เวร มีแต่คน ให้ร้าย หรือชี้เหตุว่า มันเดินทางผิดหรือเปล่าหรือว่ามันถูกต้องไหม ข้อนี้นี่ จึงทำให้ มีคำอธิบายต่อจากคำว่า คลิปที่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องของคำว่า บุญ มีบุญแต่ไม่มีวาสนา เหตุผลก็มีอยู่ว่า ชีวิตของคนเราเนี่ย นับตั้งแต่การเกิดมาเนี่ยพอรู้พอเรียนสาพอรู้แล้วเนี่ย สามารถเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ ทำอาชีพได้ประกอบอาชีพได้ รู้ถูกชั่วดีผิดถูกได้ จนเป็นเหตุทำให้รู้ว่าเนี่ยโลกเนี่ย เขามีความจัดสรรเขาแบ่งเวลาระยะเวลาแบ่งหน้าที่แบ่งอาชีพนี้เนี่ย เอาไว้อย่างดีแล้ว เอาไว้อย่างเหมาะสมที่สุดแล้ว แต่ทีนี้ จิตของบุคคลผู้มีคุณธรรมเนี่ย หรือว่าคุณธรรมเนี่ย จะทำหน้าที่ในการ ให้จิตนี้เนี่ย ไม่กระเถิบหน้าต่อเพื่อไปเพื่อการเรียนรู้กิเลสตัณหา หรือว่าอุปทานใดๆทั้งสิ้น เขาใช้มีความเขาจะให้อยู่ เขาจะให้อยู่ในที่ที่เขาให้อยู่ เพราะสิ่งที่รู้ มันรู้แล้ว แต่ไม่จำเป็นที่จะเอารู้นั้นเนี่ย มาไว้ที่จิต เพื่อจะทำให้จิตนั้นเนี่ย มันมีภาระ และมันเต็มไปด้วย ความหมักหมม และต่อจากนั้น มันก็จะทำให้จิตนั้นเนี่ย ขุ่นมัว และก็เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสาร ที่เขาพูดเอาไว้ว่าสังสารวัฏแห่งปวงสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งสังสารวัฏแห่งปวงสัตว์ทั้งหลายนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นระดับจิตอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งจะให้เกิดเป็นอะไรก็ได้ จะให้สำคัญอะไรก็ได้ จะให้สมมุติอะไรก็ได้ และจะให้ไปไหนก็ได้ เขาเรียกว่าจิตอันนี้มันเป็นจิตของบุคคลผู้เกิดอยู่ในสังสารวัฏ ทีนี้สังสารวัฏนี้เนี่ย ถ้าแปลเป็นธรรมแล้วเนี่ย เขาจัดเอาไว้ว่า เป็นวัฏฏะที่โสมมที่สุด เป็นวัฏฏะที่ไม่มีชนชั้นวรรณะ และเป็นวัฏฏะที่จิตของบุคคลนั้นๆเนี่ยอยู่ยังไงก็ได้ ไม่ระคายเคืองไม่ทุกข์ และก็ไม่ทรมาน และก็ไม่คิดว่าจะวุ่นวายมาก จนเป็นเหตุทำให้ จากคนรวยไปเป็นคนจน จากคนจนไปอยู่แบบบ้าๆบอๆอยู่แบบสลัมยังไงก็ได้ สามารถทนได้อยู่ได้ โดยไม่ระคายเคือง และก็อยู่ได้อย่างมีความสุข ถ้าจะเปรียบบุคคลกลุ่มนี้ ในประเทศไทยอาจจะมีน้อยหรือว่าอาจจะไม่ค่อยมี แต่ถ้าจะไปเปรียบในประเทศอินเดียก็คือกลุ่มคนจัณฑาล ซึ่งกลุ่มคนจัณฑาลนี้เนี่ย ถ้าจะเปรียบแล้ว มันก็พอจะเห็นรูปเห็นร่างได้ กินตรงนี้ขี้ตรงนี้นอนตรงนี้บริโภคตรงนี้ดื่มตรงนี้ แม้แต่ว่า เครื่องอยู่เครื่องกินที่อยู่ที่กินนี้เนี่ย
เจ้าเจ้าอันนี้ก่อน
มันอาจจะไม่มีความเหมาะสม สำหรับเรา และเราก็ไม่สามารถที่จะ ทนอยู่ในสภาพอย่างนั้นได้นาน แต่ คำว่าบุคคลที่วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏนั้นเนี่ย เขามีอานุภาพ สามารถทนกับความบอบช้ำ กับความหมักหมมนี้ได้ มีอานุภาพ สามารถทนกับความบอบช้ำ กับความหมักหมมนี้ได้ โดยว่า ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่ทีนี้เราจะมากล่าวถึงคำว่า ธรรม เป็นผู้รักษาจิต